Power Bridge นะครับผม จะทำการนอนชันเข่าและยกตัวขึ้นมือเหยียดลงกับพื้น จะทำค้าง 30 วินาทีครับผม กล้ามเนื้อที่ได้จะเป็น hamstring ก้น และแกนกลางลำตัวครับ Single Leg Power Bridge นะครับผม เพิ่มเติมจาก Power Bridge คือ ยกขาเหยียดตรงให้ขนานกับขาอีกข้าง แล้วค้างไว้ข้างละ 30 วินาที โดยท่านี้จะได้กล้ามเนื้อก้น hamstring และหน้าขานะครับผม ท่า plank นะครับผม จะนอนคว่ำแล้วนำศอกยันและยกตัวขึ้นครับผม จะทำ 30 วินาทีท่านี้จะได้แกนกลางลำตัวครับผม Single Leg Plank นะครับผม เพิ่มเติมจาก plank คือยกขาขึ้นข้างหนึ่งนะครับผม จะทำค้างข้างละ 30 วินาที กล้ามเนื้อที่ได้นะครับผม จะเป็นแกนกลางลำตัวและ gluteus ครับผม หรือก้นครับ Side plank นะครับผม คือ plank ด้านข้างนะครับผม จะทำค้างข้างละ 30 วินาทีนะครับ กล้ามเนื้อที่ได้นะครับ ข้างแกนกลางลำตัว Single Leg Side Plank นะครับ จะเพิ่มเติมจาก Side Plank คือยกขาขึ้นข้างหนึ่งนะครับผม ค้างไว้ 30 วินาที กล้ามเนื้อที่ได้นะครับ ข้างแกนกลางลำตัวและก็ก้นครับผม ท่า crunch นะครับ จะทำอยู่ที่ 12 ครั้ง กล้ามเนื้อที่ได้ก็คือจะเป็นแกนกลางลำตัวครับผม Double crunch นะครับผม จะทำอยู่ที่ 12 ครั้ง โดยท่า double crunch นะครับ จะเพิ่มเติมจาก crunch ก็คือยกขาขึ้นมาครับผม กล้ามเนื้อที่ได้นะครับ จะเป็นแกนกลางลำตัว หน้าท้องด้านบนและหน้าท้องด้านล่างครับผม Heel Touch นะครับผม เราจะนอนชันเข่าและใช้มือแตะส้นด้านขวาและด้านซ้ายนะครับผม ท่านี้จะทำอยู่ที่ 20 ครั้งนะครับ จะได้ด้านข้างของหน้าท้องนะครับผม หรือแกนกลางลำตัวด้านข้างครับ Scissor Kick นะครับ จะทำการนอนและยกขาขึ้นสลับไปมา โดยจะทำ 20 ครั้งนะครับ จะได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวครับผม Bicycle Crunch นะครับผม จะทำการนอนแล้วยกขาสลับแตะกับเข่ากับข้อศอกนะครับ จะทำการ 20 ครั้งนะครับ จะได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้านข้างครับผม Push up นะครับ หรือวิดพื้น จะทำ 12 ครั้งนะครับ กล้ามเนื้อที่ได้ก็คือหน้าอกครับผม Diamond Push Up นะครับ การหรือว่าการวิดพื้นแบบสามเหลี่ยมหรือ Diamond รูปเพชรนะครับ จะทำ 12 ครั้งนะครับผม กล้ามเนื้อที่ได้จะเป็นหน้าอกครับผม Single Leg Push Up นะครับผม หรือการวิดพื้นยกขาหนึ่งข้างครับผม จะทำอยู่ที่ 10 ครั้งนะครับผม Scapular Push Up นะครับผม ท่านี้จะเป็นการใช้บีบสะบักบีบเข้าหาลำตัวนะครับผม จะทำอยู่ที่ 12 ครั้งนะครับผม